สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมแปลงที่ดินราคาถูกที่สุดในย่านตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัด ราชบุรีเลยค่ะ ที่ดินเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยนะคะ เป็นที่เนิน ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ รถเก๋ง รถเล็ก รถใหญ่สามารถเข้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ดิมอยู่ด้านหลังของที่ดินมีเสาไฟฟ้าแล้วค่ะ วิวภูเขาสวยนะคะ สามารถเดินทางเข้าออกได้สองเส้นทางเลยค่ะ ห่างจากถนนลาดยางสองเลนเลียบคลองชลประทานคลองใหญ่นะคะ เพียง เก้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ภายในที่ดินเรานะคะ ก็ปลูกต้นยูคาไว้ล้อมรอบสี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ด้านในนะคะ ก็ปลูกพวกมันไว้ในที่ดินเลย เนื้อที่ เจ็ด ไร่กับอีก ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ราคาขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนคนละครึ่งนะคะ เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงค่ะ ด้านหลังของที่ดินมองเห็นวิวภูเขาสวยเลย ที่ดินของเราทั้งหมดเต็มพื้นที่นะคะ ล้อมรอบไปด้วยต้นยูคาค่ะ ด้านหลังของที่ดินที่ดิมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ติดถนนสาธารณะค่ะ ด้านหลังอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางเลยนะคะ รถเก๋ง รถเล็กสามารถเข้าออกได้สบายเลยค่ะ ห่างจากถนนลาดยางสองเลนนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น จากถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ มายังที่ดินก็มีบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศนะคะ แล้วก็มีสวนกล้วยไม้ด้วย ที่ดินส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ ราคานี้ถือว่าราคาถูกที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงอื่นห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณสัก สามร้อย เมตรค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณไร่ละ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทเลย เหมาะที่จะซื้อเก็บก็ได้นะคะ แปลงนี้หรือว่าจะซื้อให้ชาวบ้าน เช่าที่ดินก็ได้ หรือว่าจะปลูกพวกไม้เศรษฐกิจก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำสวนทำการเกษตรได้หมดเลยค่ะ ห่างจากฮวงซุยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมตร ถ้าเราปลูกต้นไม้ล้อมรอบนะคะ ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยค่ะ ด้านในของเราก็ปลูกมันไว้แล้วนะคะ จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินค่ะอยู่ที่ แปดสิบหก กิโลเมตร จากอบต.เขาขลุง วัดไผ่สามเกาะ โรงเรียนวัดไผ่สามเกาะนะคะ อยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ จาก เซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ ตลาดนัดร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะคะ อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลเมตร จากโรงพยาบาลบ้านโป่ง อำตัวอำเภอบ้านโป่ง ตลาดบ้านโป่งนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย เป็นโฉนดนสสี่จ ครุฑแดงสองใบติดกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขา แปลงนี้เหมาะที่จะซื้อเก็บปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆแถวนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะทำมัน ปลูกต้นไม้ มีสวนกล้วยไม้ ถัดจากที่ดินเราไปประมาณสัก สามร้อย เมตรนะคะ ก็เป็นบ้านพักต่างอากาศกันค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มองเห็นวิวภูเขา ที่ดินเราปลูกต้นยูคาไว้ล้อมรอบเนื้อที่ เจ็ดไร่กับอีก ยี่สิบสี่ ตารางวาเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าก็มีวิวภูเขานะคะ ห่างจากฮวงซุยอยู่ที่ สามร้อย เมตรค่ะ ด้านหน้าก็ติดถนนสาธารณะนะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรเลย ติดถนนสาธารณะทางทิศตะวันออกค่ะ น้ำประปาห่างจากที่ดินอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนเสาไฟฟ้าอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินเราแล้ว ตรงนี้เป็นภูเขาด้านหน้าของที่ดินเรา ถนนเส้นนี้นะคะ สามารถขับรถเข้าออกได้สองเส้นทางเลย จะเข้าด้านหลังของแปลงที่ดินก็ได้ หรือว่าจะเข้าด้านหน้าของแปลงที่ดินก็ได้ค่ะ ถ้าเข้าด้านหน้าของแปลงที่ดินถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะห่างถนนลาดยางสองเลนเลียบคลองชลประทานค่ะ อยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตร แต่ถ้าเข้าด้านหลังของที่ดินนะคะ ก็จะห่างจากถนนเลียบคลองชลประทานอยู่ที่ เก้าร้อย เมตร ส่วนท้ายคลิปค่ะ ดิมก็จะมีขับรถจากที่ดินนะคะ ไปยังถนนเลียบคลองชลประทานให้ทุกท่านได้ชมกันเลย มีชาวบ้านนะคะมาทำสวนทำการเกษตรอยู่ตลอดเลยค่ะ มองเห็นวิวภูเขานะคะ แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงาน ไม่มีโรงอาหารสัตว์เลยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกที่สุดในย่านนี้นะคะ จะปลูกต้นไม้หรือว่าจะซื้อเก็บ หรือว่าปล่อยให้ชาวบ้านเช่าทำสวนทำการเกษตรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่านัดชมได้ทุกวัน แนวเขตของที่ดินนะคะ สังเกตได้ง่ายเลยค่ะว่าก็จะมีต้นยูคาปลูกไว้ล้อมรอบที่ดินทั้งหมด เจ็ดไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวาเลยค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยนะคะ หน้ากว้างตามผังที่ดินค่ะ ที่ดีมแนบไว้ด้านซ้ายมือด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ไร่ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน นิดๆเองค่ะ ถือว่าราคาถูกมากๆ ที่ดินเราเป็นที่เนินนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ สามสิบแปด เมตรเลย น้ำไม่มีท่วมแน่นอน นี่ค่ะ วิวโล่งกว้างเลยค่ะ จะปลูกพวกไม้พยุงหรือว่าปลูกพวกทุเรียนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากขุดบ่อน้ำเราสามารถขุดน้ำได้เลย เพราะว่ามีตาน้ำผุดขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมบ่อน้ำฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ อันนั้นเขาก็ขุดไม่ลึกมากเท่าไหร่ค่ะ ก็มีตาน้ำผุดขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินเราอยู่ใกล้คลองชลประทานด้วย ดินในที่ดินนะคะ ก็จะเป็นเป็นประมาณพวกดินทรายล้วนๆตรงนี้ค่ะ จะปลูกอ้อยก็ได้นะคะ ปลูกมันก็ได้ ปลูกทุเรียนก็ได้เลยค่ะ ตรงนี้ เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงเลย น้ำประปานะคะ ห่างจากที่ดินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร ส่วนเสาไฟฟ้านะคะ พร้อมอยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินเราเลยค่ะ ตรงข้ามของที่ดินนะคะ ตรงนี้เลยที่ดินแจ้งไว้ ถ้าเราอยากได้บ่อน้ำไว้รดน้ำต้นไม้ ทำสวนทำการเกษตรนะคะ เราก็สามารถขุดบ่อน้ำแบบนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นตาน้ำค่ะ ที่ผุดขึ้นมาจากด้านล่างของที่ดินค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ ถนนตรงนี้ก็ขับออกไปยังถนนเลียบคลองชลประทานก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้ามองเห็นวิวภูเขา ที่ดินเราเป็นที่เนิน ไม่ต้องปรับต้องถมอะไรเลยนะคะ พร้อมมาปลูกต้นไม้ ซื้อเก็บ ปล่อยเช่าได้เลย ด้านหน้า ห่างจากฮวงซุยนะคะ อยู่ที่ สามร้อย เมตรค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบาย มีรถของชาวบ้านขับเข้ามาทำสวน ปลูกต้นไม้ ทำการเกษตรกันตลอดเลยค่ะ ฝั่งด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณะเส้นนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรเลยทางทิศตะวันออกค่ะ ส่วนความยาวของที่ดินนะคะ ทางทิศใต้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กับอีก ห้า เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะตามที่ดิมแจ้งไว้ว่า เดี๋ยวดิมจะพาขับรถจากด้านหลังของที่ดินค่ะ ออกไปยังถนนสาธารณะเลียบคลองชลประทานนะคะ ห่างเพียง เก้าร้อย เมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบาย มีไฟทางส่องสว่างพร้อม ต้นไม้เยอะร่มรื่นเลยค่ะ มีบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศกันตลอดเลยค่ะ ห่างจากถนนลาดยางสองเลนนะคะ ในโครงการจัดสรรที่ดินตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากกรุงเทพที่นะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่อยู่ที่ แปดสิบหก กิโลเมตรค่ะ ถนนเลียบคลองชลประทานนะคะ ก็สามารถขับไปยังวัดถ้ำเสือ อำเภอท่าม่วงของจังหวัดกาญจนบุรีเราอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบาย ร่มรื่น บรรยากาศดีค่ะ ที่ดินของเราเนื้อที่ เจ็ด ไร่กับอีก ยี่สิบสี่ ตารางวา อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ราคาขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ตรงนี้เป็นถนนลาดยาง เลียบคลองชลประทาน คลองใหญ่เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ